สวัสดีครับ วันนี้ก็มาใส่อันนี้ค้างบักถั่วครับ บักถั่วก็ ขึ้นยาวจะว่าบ่ทันได้ใส่ค้างเลยครับบ่ได้ยากหลายอย่างแล้วเนี่ยครับมื้อนี้ก็อยู่ในสวนครับเนาะ มื้อนี้ก็มาใส่ค้างครับบักถั่วกัน ตัวใส่ก้นน่ะมันขึ้นยาวแล้วครับเกือบท่วมหัวแน่แล้ว ตอนนี้กำลังกระทบ มันบ่เกิดครับมันปลูกไม้มาสามไม้ก็ มันก็เกิดหลังที่นี่เกิดซ่าก็ยังบ่หลายครับนี่ยังแถวหนึงครับนี่ก็ใส่ได้แน่ละครับแล้วก็ขึ้นค้างแน่แล้วครับเริ่มงามแล้วครับน้ำใส่ปุ๋ยไว้งามแล้วครับนี่ก็ขึ้นสูงแล้วครับ ตัวก้อนที่ปลูกก้อนนี่มันเกิดมันออกมาก็ขึ้นก้อนนะครับ ปลูกบ่ใครอยากออกมาครับท่านบ่อยากเกิดเลยมันปลูกยาก สงสัยจะเป็น เม็ดเก่าแหละครับ บ่ค่อยขึ้น ทางนี้ก็ ดินสามครับ นี่มะเขือเทศครับพี่น้อง เขือเทศก็กำลังงามครับพี่น้องกำลังอวบขึ้นคักแล้วครับ นี่ก็มาใส่ค้างมาทั่วให้พี่น้องเบิ่งเขือเทศจักหน่อยเนาะนี่อันนี้ก็ดอกแล้วครับอัน
ใช้ข้างกันนะ
นี้มันสายหยังนี่ คนละสายพันธุ์ครับนี่อันนี้ทูที่หน่วยน้อยวะนี่แม่นบ่ ใบแบบนี้ครับ พี่ก็งามครับ คือที่แม่นมะเขือเทศหน่วยใหญ่เลยครับพี่ครับนี่ก็ไปใส่ค้างถั่วให้มันแล้วกันครับยังบ่หลายครับ นี่เป็นค้างเก่าครับเรื่องที่ปลูกที่ก่อน ค้างเก่าแหละเอามาใส่มาปลูกใหม่อีกครับ มื้อนี้ก็มาอยู่แต่สวนพี่เลยครับพี่น้อง บรรยากาศม่วนครับ ลมพัดวีวีม่วนครับมาเบิ่งไปในสวนก็มีแต่ผัก มีแต่ของครับ นี่เป็นค้างเก่าค้าง ก้นเลยครับ อ๋อแบบ สานกันเลยครับพี่น้อง สานให้มันคัดกันครับมันจะอยู่ดี นี่ค้างถั่วครับ ถั่วฝักยาว ถ้าเบิ่งว่ามันสิยาวส่ำใดครับพี่น้องก็ว่า ถั่วฝักยาวมันสิงาม ใส่บทคือลายมันกับบ่สานกันครับ มันสานกันอยู่ขัดกันครับมันจะแข็ง เอ้าไปยังบททมมา นี่ครับมากับยายครับ มากับครัวบ้านโนนนี่แหละครับ อยู่แต่นำสวนนำผักนี่แล้ว พอได้ผักกินและผักขายนะครับ ช่วงนี้มันก็ได้แค่ฤดูเดียวนะครับพี่น้องเดี๋ยวก็ฮ้อนมากกับปลูก ยังก็ยากกันฮ้อนมากเนี่ยบ่ค่อยอยากเกิดอยากขึ้นหรอกครับ เสริมกลางมันแน่ไป ให้มันขึ้นง่ายๆเนี่ย ถั่วมันอยากขึ้นข้างจนแต่ว่าได้ อยากได้ใส่ให้มันครับ ตอนนี้ก็แล้วแล้วครับ ให้ดินถมครับเอาดินถมกันแล้วครับ ปลูกน้ำกั้น4แถวครับ กับปลูกบนหลายนะครับพี่น้อง4แถว4แถวนี่ก็กัน มันงามมากกินบ่หมดหรอกครับตัวใดบ่ขึ้นครับ ก็เราต้องยกต้องเอามันเกี่ยวขึ้น มื้อนี้ก็อยู่แต่น้ำสวนน้ำผักพี่น้อง บ่ใครมีคลิปใส่เบ็ดดอกครับ เพราะว่าปลูกผักหลายก็ต้องรักษาต้องเบิ่งครับต้อง เอาไปขายครับตอนนี้ก็ลงใหม่อีกแล้วครับพี่น้อง นี่รุ่นใหม่ครับ รุ่นเก่าก็สิหมดแล้วก็สิ ลงใหม่คือหมดนี่ครับนี่เตรียมดินไว้แล้วก็ตั้งปุ่นครับ ครับปลูกใหม่แน่ ตัวทางนี้ก็หมดแล้วครับแต่สิไถปลูกใหม่แล้วครับก็ม่วนดีเด้อพี่น้องซุมื้อบ่ต้องเอาจอบขุดดอกครับเอาไถเฮ็ดแปลงเฮ็ดผักนานผักโอ้สบายครับแป๊บเดียวแล้วให้พี่น้องติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อครับครับมื้อนี้ก็ขอลาก่อนครับสวัสดีครับ